จรวดกระดาษแข่ง สมาชิกห้องป.2 เด็กชายกันนภัทร ศรีวิหก เด็กหญิงมณีการถาวร
ที่โรงเรียนของหนูชอบพับจรวดแข่งกัน
อยากรู้ว่า
จรวดแบบไหนจะร่อนได้นานกว่ากัน
เราไปดูกันเลย
ข้อสันนิษฐานก่อนการทดลอง จรวดแบบปีกแบนร่อนได้นานที่สุด วัสดุอุปกรณ์ ลงมือทำกันเลย พับจรวดกระดาษได้ทั้งหมด 4 แบบ ไปทดลองกันเลย ทดสอบทั้งหมด 3 ครั้ง จับเวลา และทำการบันทึกผลการทดลอง ผลการทดสอบ จรวดแบบปีกแบนร่อนได้นานที่สุดจริงๆด้วย สิ่งที่ค้นพบเพิ่มเติม จรวดที่สมดุลไม่ดีและหัวหนักจนเกินไปจะทำให้ร่อนได้ไม่นาน